ไม่น่าอยู่บ้างผมว่าไม่น่าอยู่ถ้าอยู่อาจจะแวะมาปูไม่ไม่น่าอยู่ อ่ะแวะไป WHAT U อย่างนั้นแต่ผมว่าไม่อยู่ครับไม่ไม่น่าอยู่ WHAT U น้องทำอะไรเล่น พับจี เหรอ
ใช่กำลังจะเล่น พับจีค่ะ
โอ้โห มันติดขนาดเลยเหรอวะพี่ถามจริง คืออารมณ์ไหนทำไมมันอยู่ดีมันมันติด
เอ้า
พับจี ขนาดนั้นนะ
คือเอาตรงๆแล้วน้องออมเบื่อวาโลแล้วก็เลยมาเล่น พับจี
อ๋ออ๋อก่อนเล่นวาโล
ใช่
ทำไมถึงเบื่อวาโลอ่ะ
มันเล่นมันเล่นเยอะแล้วพี่แบงค์น้องออมแบบ เล่นมันเยอะเยอะเกินอ่ะน้องออมเล่นรหัส
อ๋อคือคือแค่อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นเกมยิงแต่ว่าเกมอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่วาโลอย่างนี้ใช่ไหม
รหัสใหม่ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่น้องออมลากไอ้นี่มาเล่นได้ด้วยนะพี่อ้วนอ่ะพี่อ้วนเอากลับมาเล่นนะ
ใคร ว่าไหน อีธานเหรอ
เกมไงใช่อีธาน
ใช่เหรอมันไม่เล่นเหรอ
ใช่
พับจีอะนะ
ใช่ใช่เล่นกับน้องออมทุกเช้าเลย
ไอ้เหี้ยเนี่ยนะเล่น พับจี
ใช่
เหลือเชื่อ
นี่น้องออมมีตี้ไงตี้ตี้ตอนเช้าอย่างเงี้ยพลอยพร
เออเพราะปกติมันไม่ค่อยเล่นกันเออแต่ไอพรไอเห็นเห็นว่าช่วงนี้ไอพรก็กลับมาเล่นเหมือนกัน
ใช่มีไอพรพี่
คือมันสนุกเหรอ พับจี ตอนเนี้ยมันสนุกเหรอ
พี่อ๋องอะไรเงี้ย ก็สนุกนะ
ไม่รู้พี่ไม่ค่อยได้เล่นก็เลยช่วงหลังก็เลยคิดว่ามันมันไม่ค่อยสนุกไปแล้ว
มันหนุกมันหนุก
เออหรือน่าจะไม่เล่นนานมั้ง
ใช่ แล้วแบบพี่แบงค์ลองคิดดูสภาพแบบว่าพี่ไกด์กับพี่อ๋องอะอยู่ทีมเดียวกันเนี้ย
โอ้ยบันไลนะ
ก็นั่นแหละวันนั้นเขาเล่นกันอะ
บันไล
พี่อ๋องคือพี่อ๋องคือพูดไปเรื่อยอะ
เออบันไลนะ
เดี๋ยวดูก่อนไม่รู้ใครเล่นอะไร
นี่เขาถามเขาถามน้องน้องออม stream ไหมเขาถามน้องออม stream ไหมน้องออมไม่ stream น้องออมเล่นเล่นแบบว่าเล่นเล่นอย่างเดียวไม่
อืม
stream ใช่ไหมหรือว่า stream ด้วย หรือว่าอยู่ที่อารมณ์
ก็เคย
ว่าไป
อยู่ใช่อยู่ที่อารมณ์ <laughs> อยู่ที่อารมณ์เลย
<laughs> ถ้าอยู่ที่อารมณ์ก็แปลว่าไม่ stream ตัดทิ้งได้เลยถ้าพูดคำว่าอยู่ที่อารมณ์คือไม่ stream
ไม่ก็บางทีมันเออ stream มันไม่มีอะไรทำมันเหงาอ่ะ
อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจอยากแบบนั่งเล่นเล่นชิวๆมากกว่า
ถูก ใช่แบบนั่งเล่นแล้วก็นั่งนั่งฟังหาอะไรดูอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อเออใช่ใช่เพราะบางทีเราเล่นถ้าเราไม่ stream เรานั่งดูหนังดูนู่นดูนี่ไปด้วยไงได้ใช่ไหม
ถูกใช่แล้วเวลาแบบเวลาฟาร์มอย่างเงี้ยหาหนังดูชิล
อ๋อเออแต่เวลาฟาร์มถ้าเวลาฟาร์ม stream ไม่โคตรน่าเบื่อนะ
ใช่ ถึง stream คนดูก็ไม่มาหาหรอกคนดูก็อยู่กับพี่แบงค์อ่ะ
นี่คนดูก็อยากดู
<laughs>
แต่ปัญหาคือเรา stream วันหนึ่งแล้วเราแบบว่าไม่ stream เป็นเดือนมันก็ไม่ได้ไง คนดูคนดูก็คิดถึงไงเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตูบอกโม้ไอ้ตูบอกโม้
ใช่ อ้าวไอตูนไอควายเล่นไหม พับจีอ่ะ
<laughs> อ่าเรียบร้อยการไปโชว์เตี้ยอีก เรียบร้อยจบ เอาไปเข้าไปก่อนนะออมเดี๋ยวมีอะไรโป๊กจ้ะขอบคุณครับ
โอเคค่ะโอเค
สวัสดีครับ
เฮ้ย airdrop อ่ะกูยังไม่ได้ของเลย
มีเรื่อง
พี่เฉิน
เฮียเฉินมา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮีย
เฮ้ย airdrop อ่ะพี่เข้ามาหาของ airdrop อ่ะ
อะไร
เฮีย
airdrop อ่ะ
อะไร
เรื่องเฮียหน่อย
เอา airdrop ไม่ได้ให้ของเหรอ
นี่ไงนี่ไงจะพาพี่บางไปตี
เฮ้ย airdrop ไม่หาของวะ
เออเนี่ย
เออจริงๆมึงควรเอาเอาจริงอะแก๊งก็มีเงินอะมึงควรช่วยและดันปืนให้เฮียนี่นะ
พี่บัง
ทำไมทำไมตีทำไมอ่ะ
ได้
จริงนะ
พี่พี่บังไปไปไป
คือสนาม
ตู้ล่างทุกคนตู้ล่าง
สนามกูควรจะมีนานแล้วอะจริงๆนะ
ของจากน้องฟิวแฟนครับของจากน้องฟิวแฟนรวมกันมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ของฟิวแฟนมันควรจะเป็นของแก๊งขึ้นให้ไอ้เฮียนี่
ไม่
ของฟิวแฟนครับของฟิวแฟน
ขึ้นให้มันเถอะกูขอ
ได้ได้
กล่องตีแกงก็ได้พี่เดี๋ยวผมส่วนปืนออก
เออมึงขึ้นให้มันเถอะกูขอ
อยู่ๆเฮียพวดมาเลยเนี่ย
เป็นไรวะ
ไม่ใช่ คือหมายถึงว่ามันมันมันควรต้องมีปืนอ่ะมันควรมีนานแล้วไอ้เฮียบังอ่ะมันไม่มีนานแล้วมันต้องมี
โอเคพี่แต่ผมงงว่าอยู่ๆพี่ก็พวดมาแล้วพี่ก็แบบ
ไม่ใช่
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าผมกำลัง
ไม่ใช่ก็ไม่ได้เจอว่ามึงไง
เอามองมองน้องเขาเปล่าไอ้สัตว์
เกี่ยว
ใครอะ
ฟอน
ใครนะ
มันอีกตั้ง
ใครนะ
คือมึงจะรีบ
เด็กใหม่เด็ก
ใครวะใครนะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
จี
จีฟอร์เด็กเจอรชอนเด็กเจอรชอน
จีฟอร์เหรอสวัสดีครับจ๊อบสวัสดีครับนี่ก็จีฟอร์เหรอ
ใช่ครับ
พี่ใช่
เด็กเจอรชอนเหรอ
ไอ้ฟอสบอกว่าไงเวลา
เป็นผัวเจอรชอนเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ยังไงเวลาคุยกับรุ่นใหญ่อย่าย่อเข่าไอ้สัตว์ให้ห้ามนั่งไอ้สัตว์
ใช่ใช่อย่านั่งอ่ะนั่งอย่านั่ง
โอเคครับ
กระเป๋ามือสวาทำเหี้ยอะไรมึงออกไปดิ
ถอดแล้วครับพี่
เอาดิเอาน้องเปล่า
อย่าอย่าอย่าแอบแบลบังไม่ชอบ
พี่บังขายกี่ทีครับพี่ชายพี่บัง
โอเคครับ
ไหนควักควักไม้มาดิ
อะไรพี่
พี่เฉิน
ไอ้ฟอสเอามา
เอามือนะพี่
ได้กินอะไรเออเขาเพิ่งสั่งนี่มาเคปเย็นมาอยู่หน้าบ้านลืมหยิบมา
ผมขอโทษครับพี่เฉิน
อะไรนะ
ข้าวกินไหม
กินนี่
กินเลย
แล้วสั่งอะไรมากินอ่ะ
ร้านเจ๊สี
ขอกินเคปเย็นก่อนได้ไหม
สัตว์
กินแค่เย็น
ไม่เขาสั่งมาแล้วมาอยู่หน้าบ้านลืมหยิบมา
อะไรเอว
พี่มาหาผมหน้าแลนด่วน
ใช่ครับใช่ครับ วี สามครับ วี สาม
เฮ้ยมันจีนว่ะ
เพื่อน ยังไงเนี่ยไหวไหมเนี่ย
ไหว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 มามามาไปฟอสมา
มามาผมมีเงินแดงช่วยแสนหนึ่งกับชิ้นส่วนปืนสี่อัน
เงินแดงมีเงินแดงมีเอาแค่ชิ้นส่วนปืนเอาแค่ชิ้นส่วน
มาดิที่มาตู้ล่างดิ
ไม่แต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 ่ที่ติ๊กชื่อไว้ก็ก็ก็ครบไปบ้าง
มันมันจะมันจะมันจะมีบางคนส่งไม่ได้ดิพี่แหละพี่พี่พี่นาวผมว่าต้องรวมๆส่งแล้วแหละตอนเนี้ย
แต่ไดมอนด์
แต่มันครับมีอีเทอร์แกงไม่ใช่เหรอพี่เอาอีเทอร์แกงตีดิพี่เรื่องผมเอาไอ้นี่ให้
มันใช้ไอ้นี่เหรออีเทอร์เหรอ
ใช่ใช่รถเจมกับอีเทอร์
เฮ้ยเชี่ย
พี่เรืองงั้นเสร็จสามอันหนูเอาให้พี่บังเลยนะคะ
เกือบแล้วทำเชี่ยเนี่ย
หน้าบ้านไม่มีนะ
น่าจะอยู่ตรงเก้าอี้ป่ะเขาส่งมาแล้วนะ
ลิ้นจีถามว่า
ใช่เหรอดูใน
ตีได้ปะ
แก๊ปมันพูดว่าเขามาส่งแล้ว
เงินพี่เรื่อง
เฮ้ย
ไอ้ไดมอนด์คาวเดี๋ยวเอาเงินแกงตีให้ไม่เป็นไรหรอก
ลิ้นจีทำอะไรครับลิ้นจี
มีนะไดมอนด์คาวมีนะ
แต่มันขึ้นว่ามาแล้ว
ไดมอนด์คาวมีเยอะ
นี่เขาวางเขาขึ้นอยู่หน้าบ้านนะ
เล่นร้านไหนครับ
ไม่เอาเงินเอา
มามา
เอาเงินมาให้พี่เอาให้พี่
ร้านหญิง
โอเคแป๊บนึงมา
ไปเด่นอีกละไปเด่นเล่นร้านหญิงคนเดียวอีกละ
พี่บังพี่บังไข่กี่ทีพี่ถ้าเรา
โอ้โหแล้วมาแข่งให้มันตีทำคุยเนี่ยจริงถ้าผมไม่ไม่ชอบไปกดแข่งให้เขาตีทำเหี้ยอะไรวะเป็นคนแบบไหนวะกูไอ้เหี้ยจะไม่ตายก็ชอบไปกด spacebar ให้มันตีหัวทำทำไมเนี่ย มาขอยกท้าย
ได้ครับพี่
แต่ผมว่ามันเอาเรื่องอะนะไอ้ฟอสเนี่ยน่าจะโหดโหดกว่าไอ้ที่คัดมาเลยมั้งนะ skill play แม่งกี้จัดเลย
มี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 หมดเลยพี่พี่ชายพี่ขาดอีกกี่ทีพี่บังเอาแบบให้ครบร้อยชุด
มาพี่บังมา
อ๋อพี่พี่ตีไปห้าสิบหกที
งั้นขาดอีกสี่สิบสี่ทีคือตอนนี้ชิ้นไดมอนด์คาวครบแล้วสี่สิบสี่อันนี้เหลือเงินเหลือกล่องตีกับชิ้นส่วนปืน
ผมมีให้หก
มีให้สี่
กูมีให้อีกสิบสี่กูมีให้อีก
เอ อเออมามาพี่บังมาเลยครับพี่บัง
ผมมีอีกเก้า
ผมมีให้อีกนะชิ้นส่วนปืนเดี๋ยวผมไปเอาในตัว
โอ้โหเงียบ
ที่ไหนนะที่ไหนนะ
สวยขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือเว้ย
มาแข่งให้ไบโอด้วยครับเออมันโหดนะที่ผมลองลองลองกับมันมันโหดเลยนะ
จีฟอร์สเองไหวไหมเนี่ย
ไอจีฟอร์ส
มันน่าจะโหดโหดแบบโหดนะอะไรนะ
กูบอกหมดแล้วนะว่าถ้าแพ้จะโดนอะไรอ่ะ
ไม่น้อง
บอกว่าไงนะ
น้องมันออมให้น้องมันออมให้
บอกว่าไงถ้าแพ้ไม่โดนเลย
ไม่สองสองเองเมื่อกี้น้องมันกดกูตั้งสองหนึ่งจะจบแล้วใช่
วินนะวินท้ายนะวินท้ายนะ
เราชอบมาแล้วกับไบโอจริงๆนะ
โอ้ยถ้าถ้าแพ้ได้สบ
มันมันมันขาดอีกสี่สิบแปดนะ
เฮ้ยตายแต่ว่ามันโหดนะไอ้คนเนี้ยดูทรงแล้วรู้เลยว่ามันโหดอะลักษณะการเล่นอะมันโหดอะมันมันไม่ใช่แค่ออกท่าชัวร์แต่แค่มันออกท่าดักอะเฮ้ยโหดด้วยว่ะไอ้บอส
ไม่เลิกครับ
ไม่ไม่โหดครับพี่
นี่เองเคยลงแข่งให้ไบโอด้วยเหรอ
ที่ไหน
ลงแข่ง
ตู้ไหนวะ
ยี่สิบยี่สิบเคยอยู่ครับพี่
ตู้ล่างครับพี่บังมา
เอาเหรอเคยลงให้ไบโอเหรอ
ใช่ครับพี่
เล่นไม้หรือเล่นเล่นปากครับตอนลง
ตอนผมได้เล่นปากครับพี่
เอาแปลว่าเองถนัดปากฉลามกว่าเหรอ
ไม่ครับพี่ตำแหน่งไม้มันเต็มแล้วเขาให้ผมไปเล่นปากหลามครับ
คือตำแหน่งตำแหน่งไม้มันเต็มเองเลยต้องไม่ได้ปาก
ใช่ครับพี่
แล้วเขาลูกปากหลามเนี่ย
เธอพี่เมเธอ
พี่เฉินไปเปล่าพี่ไปดูพี่บังตีปืน
ไม่ดูมันติดอยู่แล้ว
หน้าร้านนะพี่ยังไม่เลิกนะ
พี่จะไปพัก
หน้าแลน
เป็นไรของมันวะ
แต่พี่จะไปพักแล้วครับเชียว
มึงไปพักเถอะเชียว
พี่
ไหนด้วยสัตว์
พักเหรอไม่มีเธอไปพักเหรอ
ครับพี่ชาย
ไหนพี่ชาย
โอ้ เฮียมันกดพลิกใหม่แทงกูเป็นกบเลยปัด เฮียมันกดพลิกใหม่แทงผมเป็นกบเลยเฮียตัวค้างเมื่อกี้ โดนแม่งกดแทงตัวค้างอ่ะ เฮ้ยเฮียฟอสโหดนี่หว่า
ไม่ไม่ขนาดนั้นครับพี่
อ้าวว่าแต่ทำไมเราถึงอันนี้คือมามาลองมาลองคัดดูไว้เหรอ
ใช่ครับพี่
อารมณ์ไหนถึงอยากมาดูไว้
ผมอยากมาเล่นนานแล้วครับพี่แต่ว่ารอบนี้มัน ตอนนั้นมันไม่มีใครมาเล่นกับผมด้วยรอบนี้มีพี่จุ๋มนำทางมาให้แล้วผมก็เลยมาเล่นด้วยกันครับ
อ๋อหมายถึงว่ารอบตอนก่อนก่อนจะมายังไม่แบบมีเพื่อนมีน้องอะไรมาใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อ๋อคืออยากอยากคือมีโอกาสอยากเคยอยากเคยมาอยู่แล้วแต่แค่ว่าไม่รู้ว่ามีน้องๆเพื่อนๆที่แบบว่าเคยมาก่อนก็ไม่รู้จะมาได้หรือเปล่าอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับพี่ผมตอนแรกผมอยากมาเล่นตั้งแต่ตอนอยู่วัดลักแล้วครับพี่แต่ว่าผมตอนนั้นผมฟาร์มไม่ไหวครับ
อ๋อนี่เองอยู่ตั้งแต่วัดหลักเลยเหรอ
ใช่ครับพี่
แต่ไม่ได้นานแล้วดิ
ผมเล่นวัดหลักมา แค่ประมาณปี กว่าๆครับพี่ ก็มาเล่น ที่อื่นแล้วก็กลับมานี่ครับกลับมาวัดดู
อ๋อ แล้วเรามาอยู่กลับมาแก๊งไหนก่อน
ได้นะครับพี่
ตอนตอนกลับมาวัดอยู่อ่ะเองอยู่แก๊งไหนมาก่อน หรือว่ามาก็นี่ก็มากลับมาก็มาดูไว้เลย
ผมมาแล้ว ตอนนั้นยังไม่เปิดรับคนผมก็เลยไปเล่นงานร้านแก๊งพี่ผมประมาณสองสามวันแล้วผมก็มาเข้าที่ดูไว้เลยครับ
อ๋อมันเป็นมันมันเป็นแก๊งเอาไปงัดร้านงี้เหรอ
ใช่ครับพี่
เพราะอันนี้มันเด็กเส้นเด็กฝากไอ้แท้พี่มันยัดเงินไอ้แท้มา
เฮ้ยไม่นี่มันเพชรด้วย
มันใช่พี่แต่ว่าเอ้ยเอาง่ายนะตอนนี้มีเด็กไอ้แท้เด็กเอาง่ายเด็ก วี พี แพ้ไอ้แท้ในแก๊งประมาณแปดคนอ่ะพี่เห็นตอนเนี้ย
โอ้ยเฮียกูว่าไม่ใช่แล้วทางเนี้ย
จริงๆ วี พี ในประมาณเจ็ดแปดคนไอ้แท้รับมา
โอ้เฮียจริง
พี่ลองดับพี่เรืองดิว่าคนไหนเป็นเด็กไอ้แท้โอ้โหแม่งลืบอ่ะแม่งจะคลองแก๊งนั่นเนี่ยพี่ตอนเนี้ยนึกว่าอยู่คาเมลอนอ่ะแก๊งเราตอนเนี้ย
เกือแดตกเด็กเหรอช่วงเนี้ย มันตกเด็กมาเยอะเหรอโจ
โดนป่าวะ
ส่งมาเยอะพี่
ใครบ้างวะใครบ้างวะตอนนี้
มัน
รู้สึกไม่ดีอ่ะ
มัน
ชื่ออะไรบ้าง
อ่ะ
ไม่เพลงผมหมด
อุ้ยเยอะพี่แล้วแล้วแล้วเวลาแบบเวลาคัดแต่มันไม่อยู่ในเมืองมันก็จะพิมพ์พิมพ์ในแชทกลุ่มดูไว้ว่ากูอยากพวกมึงลองนะคนนี้น้องกูเอง กูอยากให้มึงลองมันอาจจะคัดมันอาจจะคัดฝีมือมันอาจจะเล่นแปลกๆหน่อยกูว่ามันน่าจะตื่นเต้นแต่แต่แต่กูเล่นกับมันมากูว่ามันไหวกูอยากให้ลองเขาแก๊ง
อ๋อมีเชียร์มีเชียร์มีเชียร์ แปลว่าเดี๋ยวนะแปลว่าไอ้ฟอสนี่ก็ด้วยเหรอแปลว่าฟอสนี่ก็ด้วยเหรอ
ใช่นะพี่
ฟอสนี่ก็ไอ้แท้ก็เชียร์เหรอ
ฟอสนี่เด็กไอ้แท้เด็กไอ้แท้
คนคนคนที่บอก
เอ้ยคุณเอเคเนโรครับผมครับ
นี้เอาของบ้านฟิวแฟนให้กูเยอะกูมันอยู่ไหนวะไอ้โจนาธาน
ครับครับพี่ชายครับ
แม่งไปแม่งไปหูดหัวอยู่ที่ไหนวะกูอยากรู้กูอยากรู้
ไม่ผมรู้พี่บังได้ครบแล้วไง
เอาไป เฮ้ยโหดโหดโหดเยี่ยมเลย
ผม
นี่มึงใครอ่ะ
พี่ชาย
ใครไปเนี่ย
ผมอยู่เลย
ชื่อเอลครับ
อ๋อเจ้าวะ ไม่แต่งตัวเหี้ยมึงไอ้เหี้ย
เฮโรอีนครับเฮโรอีน
ฮาโลวีนมึงจะไปเฮทำพี่อะไรอะจะเป็นเฮโรอีนอยู่แล้วไอ้ไอ้นี่จะเป็นเฮโรอีนอยู่แล้ว
พี่ดูพี่บังตีปืนดีกว่าพี่เฉิน
มันต้องตีอยู่แล้วไอ้เหี้ยนั่นน่ะมึงต้องตีเหรอน้องไม่ได้ไปด้วย จะบอกตีดิน้องไม่ได้ไปด้วย จะมาไหลสิมึงเกวียนเดินตัวไหลนะมึง ไอ้เหี้ย
ครับผม
รอรออะไรล่ะครับพี่เอลครับ
แซกอยู่ไหนอะแซก
มึงพูดแค่คำว่าครับผมเหรอ
มันเมาพี่มันเมา
เด็กแซกเด็กแซก
เอาง่ายนะตั้งแต่มันโดนจับได้ว่ามันดูดกัญชาตลอดเวลาตีอ่ะมันมันเริ่มไม่เก็บอาการอ่ะผมบอกให้
เริ่มปล่อยตัวปล่อยใจมากขึ้นเหรอ
ก่อนก่อนก่อนนั้นแบบไม่มีใครรู้แบบอาการมันปกติแต่พอทุกคนรู้ปั๊บมันปล่อยตัวปล่อยใจพี่ดูดิ
โอ้เฮียจริง
หรือแม่งเพิ่มจำนวนก็ไม่รู้เนี่ย แม่งไม่เหมือนคนธรรมดาแล้วทุกวันนี้
ไอ้โจว่าทำไมคนขายโพสขายทูริโม่เยอะจังวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ไอ้ไอ้โจก็โพสขายนะ
ผมขายไปร้อยสามสิบห้า
ไอ้โจขายแล้วหกสิบ
ได้พี่
ไม่พี่ก็อยากรู้ว่าอยากรู้ว่าทำไมถึงขายอ่ะ
มันน่าจะแพงพี่ช่วงนี้เพราะคนหาเยอะ
อ๋อ
เพราะว่าแม็กลาเรนก็ไม่มีใครขายไงพี่แล้วก็รถใหม่กับรถไฟฟ้าไงมันมันมันเป็นรถเครื่องยนต์ที่แบบดีที่สุดอ่ะมันมีแค่รุ่นเดียวอ่ะพี่ get ไหม
หมายถึงว่าไอ้คันไหน เอ็กซ์ เอ เหรอ
ไม่ใช่หมายหมายถึงว่าไอ้เทอริสโม่อ่ะพี่
อ๋อเทอริสโม่
มันเป็นรถประกอบคันเดียวที่ที่เป็นรถรถเครื่องยนต์เพราะเพราะเพราะแม็กลาเรนไม่นับเพราะมันหายากแม็กลาเรน
อ่าแม็กลาเรนมันคือมันคือยอดห้าหมื่นถูกไหม
ใช่พี่ใช่
ติดติดก่อนร้อยแน่พี่
เสื้อดำแกงดูไว้
เหมือนไดมอนด์คาวขาดสี่เม็ดนะพี่
พี่ไง
ครับ
มีเดี๋ยวลงไป
มามามา
ขึ้นด้วยนะ
เหลือห้าทีสยอง
ดิบดิบดิบกระเป๋าเลยอ่ะ
การันตีเหรอ
มีสิทธิ์การันตีนะพี่
ดีครับมีใครมีค้อนขายไหมครับ
ใครตีขวาสุดโต๊ะขอให้ไม่ติดเที่ยง ใครตีซ้ายสุดขอให้ไม่ติดเที่ยง
สาม
บางตีไปทีแล้ววะ
การันตีหมดเลย
ใครตีทางขวาตีทางขวาไม่ติดเที่ยง
สามเก้าหนึ่งแปด เอาสองแสนก็ได้
อ่ะสี่แสนได้
กี่ทีนะบางกี่ทีนะ
เฮ้ย เฮ้ยไปเบลอื่นเถอะไปเบลอื่น
โอ้
ไอ้บางกี่ทีละ หลับไปเลยไอ้เหี้ย
แปดเจ็ดเพื่อน
สามแปดแปดสอง
ใครตีขวาสุดขอให้ไม่ติด
อ๋อลืมไปเดี๋ยวมันต้องตีตอนมันบวกนี่หว่า
เอาไว้เอง ข้าต้องต้องได้ว่ะ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนตามรอบรอบเวลามันครับมันไม่ใช่ว่ามันจะเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยที่ WHAT U อะ
พี่เราไม่เอาไปต้อง
อันนี้อันนี้อันนี้ทำไปถามให้ดีนะคนขาย
ชิ้นส่วนปืนหมดว่ะ
ได้พี่ได้
ขนาดนี้ต้องติดละ
พี่เรือชิ้นส่วนปืนหมด
มันจะหมดเขียว
เหมือนกัน
ขายร้อยแปดสิบพี่
ชิ้นส่วนปืนบ้างไหม
ไปถาม
มี
แล้วมีมีมี
เอาให้พี่บัง
ตัดเท่าไหร่
ไม่ไม่ของแก๊งไม่มีเหรอ
ไม่มีพี่แกเราไม่เคยเก็บ
เราเราไม่เราไม่เก็บ
ไอ้เหี้ยเออ
แต่ชิ้นส่วนปืนของบ้านฟิวแฟนไหมพี่บังเร็ว
กูเห็นไอ้คนพูดพูดว่าบ้านฟิวแฟนแม่ง
ให้บ้างไหม
สามสามเก้าหนึ่งสาม
โจให้บ้างไหม
สามอันเอาให้พี่บังไหมสามอันอ่ะ
ดูทรงดูทรงกันตัวไม่มีแน่เลยของบ้านฟิวแฟน
ร้อยยี่เหรอ
พี่บังกระเป๋าอะไรครับพี่
สามเก้าหนึ่งสาม
เลยวันนี้
ตัวพูดเอาหน้า
เออกูเห็นกูเห็นตัวบ้านฟิวแฟนเสียงเสียงมาก่อนแต่ของไม่ค่อยมานะ
ดูของกิฟช้า
กูเห็นแต่คนอื่นเดินมากิฟ
วันนี้เอามาขายกล้วยราคาบ้านฟิวแฟนได้ราคาคูณสอง
อะไรนะครับ
เอามากิฟให้พี่บังเลย
ฟอนฟอนมานี่ฟอน
กอดคูณสองอะโจ มรกตเรายี่สิบห้าเมตร
มันยังไม่ถึงเวลาเพื่อนใจเย็น
เท่าไหร่นะครับพี่บัง
โอ้โหทวงเสียเลย
มันเยอะเห็นไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยทวงเสียเลยอะ
ส่วนปืนสิบสอง
ช่วงนี้เลยเหรอ
ฮัลโหลครับพี่บาง ผมมาใช้ผมมาผมมาจ่ายจ่ายค่าพนันบอลครับพี่
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ สามเก้าหนึ่งสาม
อ่ะอดีตเลยนะพี่
สามเก้าหนึ่งสามครับผม
แต่ถ้าตีไม่ติด
ริเวอร์ไอเฉินเสียเว้ยริเวอร์เว้ยเงินฟรีเว้ยเพื่อน
ไม่เดี๋ยวพลรับเอาพี่
โอ้อะไรจะเอาเงินมาให้ขนาดนั้น
เงินฟรี
พนันพนันไว้สองล้านสวัสดีครับพี่เฉิน
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เงินฟรีเลย
เจอ
เชียร์แล้วไม่เจียร์เชียร์ริเวอร์
เจอหมูไปโอ้
บ้านเว้ย
โอ้ยไม่เป็นไรครับพี่เจ็ดศูนย์ยังตาตึงอยู่เจ็ดศูนย์ยังตาตึงอยู่ครับพี่
โอ้ยอย่ายึดติดอดีตเว้ยเขาดูปัจจุบันเว้ย
บังเล่นอะไร
โอ้ยผมขายสอง
แมตช์หน้าไหมแมตช์หน้าไหมครับพี่เฉินห้าล้านไหมครับพี่
ให้มันถึงก่อนดีกว่าเดี๋ยวว่ากัน
ได้นะครับพี่เฉินนะครับพี่
ได้ครับเจอครับ
เลขอะไรนะพี่ขออีกทีนึง
สามเก้าหนึ่งสาม
ยี่หมูขายสองแสนสี่นะ
พี่บางติดไปกี่ทีแล้วพี่
มาได้ไงวะ
กินไปแล้วนะสิบสอง
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
เก้าสี่
แล้วแต่นิดเลยห้าหก
มันมันมันเหลือเท่าไหร่นะพี่ตอนเนี้ยชิ้นส่วนปืน
สามแสนแล้วมั้ง
สิบสองชิ้น
ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
คนรับสองแสนห้าคนขายสองแสนแปด
สองแสนสองแสนเจ็ดแล้วกันสองแสนเจ็ดอะราคากลาง
ได้ละห้าห้าห้าหกศูนย์
ไอ้นามีหญิงนะพี่เดี๋ยวนี้พี่ไม่เหรอไม่หญิง
พี่ จัดการันตีเลยเหรอพี่
โอเค
เฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าหมดว่ะ
พี่บังจะตามผมมาจริงๆเหรอปืนร้อยที
เฮียเดี๋ยวมันเข้าไม่พอ
ว่าผมผมมีอยู่สองเม็ดครับพี่เลขอะไรครับ
สามเก้าหนึ่งสาม เต็มตีนเลยว่าปืนอ่ะ
ขาดกี่เมตรพี่
อ่ะพี่
พี่ขาดอะไรบ้าง
หยอดไปก่อนครับค่อยๆหยอด
อันนี้อันนี้ของบ้านฟิวแฟนนะพี่ตีเลยพี่
เท่าไหร่วะของบ้านพี่แฟนได้กี่เม็ดวะ
มีอะไรบ้างขาวบ้าง
อันพี่แฟนเอาไดมอนด์คาวมา
เขียนพี่
ไม่ ไม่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 
พี่เรืองได้บ้านฟิวแฟนเอาให้ละพี่เรืองไม่ต้องไม่ต้องหาละบ้านฟิวแฟนเอาให้ละ
เว้ยบ้านพี่แฟนแม่งของเยอะเว้ย
เลขอะไรพี่บัง
ของเยอะนะบ้านพี่แฟนอ่ะ
ฟาร์มมาไงพี่พวกพี่เรืองอะไรเขาฟาร์มมา
เอาเลยพี่ลุยเลย
สวยติด
ติดเถอะขนาดนี้
การันตีอยู่แล้ว
การันตีร้อย
สิบ
พี่เฉินมันการันตีมันต้อง
เงินแดงอีกเอ็มนึงอ่ะ
ไม่มีมีเงินแดงมีทุกอย่างมีหมด
มีมีพี่เรืองแกมี
ติดแล้ว
นิ่งอย่างนี้ ควักไหมควักไหมควักไหม
ติด
ไอ้จง
ควักไหมอย่างนี้
ติดแล้วพี่เรือง
ไอ้จงไพลินมันเอาจากไหนวะ
การันตีครับการันตี
คาราเบลหัวพี่
เงินแดงเหรอรวมเงิน
อะไรนะจง
การันตี
มรกตมารวมกันไง
การันตีพี่
ติดแล้วติดติดติดแล้วพี่เรืองพี่เอาเงินแดงมาให้ล้านนึงติดเลย
ไอ้จงอะไรนะ
ไม่กินอะไรอ๋อ
รวมกัน
เคปเย็นครับ
ไพลิน
ไหนครับ
ไม่รู้ว่าคนดูเขานึกภาพออกไปเคปเย็นหน้าตาอย่างงี้
เรียบร้อย
แบบเนี้ย
พี่เรืองเงินหมีร้อน
ครับมีคน
ล้านหนึ่งพี่เรือง
มันเป็นของของหวานที่ผมชอบกินที่สุดเลยเคปเย็น
เงินมีร้อนล้านหนึ่งแล้วก็ไดมอนด์คาวสิบเม็ด
ในมันข่าวในมันข่าวชิวแต่ไอเงินหมีร้อนล้านหนึ่งพี่เรือง
อย่างเนี้ย
โอ้ชิวอยู่แล้ว
ไม่แต่มึง
ผมชอบกินครับมาอร่อย
มึงต้องออกแล้วเดี๋ยวเอาของแก๊งออก
เออเขาเรียกว่าอะไรเคปเค้กเหรอเออ
ไม่แต่มันคำแต่มันคำเมื่อกี้ก็ของแกง
เรียก เฮ้ยไม่เรียกว่าเคปเย็นไม่ใช่เหรอวะตอนผมสั่งมันขึ้นว่าเคปเย็นนะ
พี่บัง
คืออะไร
ตอนผมสั่งมันเรียกว่าเคปเย็นนะ
ไม่กูคาบแล้วกูกูคาบได้
อ่าแต่ตอนนี้เงินแดงเอาไงพี่ล้าน
ก็มันมีดิฟ
พี่บังครับพี่เจ้าเจ้า
มีใช่ไหม
เงินแดงในตู้เรามีเป็นร้อยล้าน
โอเคโอเค
ให้สาสามารถถมบ้านคนคนหนึ่งได้อะ
โอเค
แล้วสร้างใหม่ได้สิบรอบ
เออ
เงินเงินแดงของใครอ่ะพี่ที่ที่มีอ่ะของบ้านไหน
อีกแล้วเหรอ
พี่เหลือ
บ้านฟิวแบนของบ้านฟิว
บ้านนี้มีแต่ให้จริง
แบบอบอุ่นอยู่แล้วเพื่อนบ้านฟิวแฟนอ่ะ
ๆสุดยอดว่ะตระกูลนี้รวย
ไอ้เหี้ยบ้านนี้มันรวยจังวะไอ้เหี้ยบ้านนี้มันรวยจังวะ
พี่เรืองพี่เรืองอะไรเงี้ยฟาร์มตลอดพี่
พี่สาว
ไม่แต่แต่แต่บ้านบ้านหมูจุ่มนี่คือให้เยอะจัดเลย
เพราะว่าพี่พี่ผมกำลัง
ชิ้นส่วนปืน
ดวงไม่ค่อยดีเดี๋ยวไม่ติด
บูดว่ะดวงบูดจัดเลยวะ
หวานนะผมชอบกินของหวานนะ
บ้านบาขึ้นสนใจ
อันนี้ตีอะไรครับ
โอ้ไปก่อนเลยเหี้ย
ไปทิ้ง
ไปก่อนเลยเหี้ยบ้านบางเทศ
นี่พี่แอมเบอร์แอมเบอร์ไปเนี่ย
ให้อะไรใคร
แก๊งก่อนเลยไอ้เหี้ย
ก่อนก่อนจะให้อะไรใครอะส่งส่งเงินแก๊งก่อนมีเงินส่งเงินแก๊งก่อน
บ้าน
ไอ้เหี้ยบอกว่าขาดนิดเดียวแม่งขาดเกือบหมดไอ้เหี้ย
ส่งได้เลย
ได้เลยขาดนิดเดียวพี่
เลขอะไรดิฟเงินจะหมดแล้วอ่ะเลขอะไรเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่
สองสามสองสองร้อยล้าน
ก็อีเทอร์อะไรใส่กระเป๋าเลย
โอ้ลังกวกแก
กระเป๋า
เท่าเดิมใช่ไหมสิบห้า
สองหกหกสี่ครับ
ปีทยักไอ้โกบอกยักษ์อ่ะ
เมื่อไหร่มึงจะไปเปลี่ยนหน้าเนี่ย
โอเคโอเคพี่ออกก่อน
แต่แต่ skin ต้องมีนะ
ทำไมตามพี่บังอย่างนี้ว่าเด็กเด็กเขาก็ไปเองเว้ย
ไอเดฟกูส่งไปแล้วนะเดฟ
ขอโทษครับขอโทษพี่บัง ขอโทษครับโจเทสลา
เอาเงินหนึ่งร้อยเท่าไหร่
โจโจนักช้อน
มีแค่เงินหมี่ร้อนกับชิ้นส่วนปืน
นี่ไปอะไรมีอีเทอร์เหรอ เคปเย็นจะเป็นกลมๆป่ะพี่
เขาที่นู่น
ก็นี่มันคือเคปเย็นไม่ใช่เหรอ
อีเชิญ
ใช่เหรอ มี airdrop ไอ้นี่ airdrop เหรอ
ไม่ใช่ airdrop โกโบยักษ์ไงอีเชิญ
ตีสองไม่ใช่เหรอวะนาว
ตีสองอะไรพี่เที่ยงคืนครึ่งเนี่ย
เอ้าเหรอไอ้เหี้ยมัน
โกโบโกโบยักษ์อะโกโบยักษ์ลูกลานกิจนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเอามือมาดู เนี่ยโดผมไม่ขึ้น ไม่ใช่ไม่ขึ้นครับผมปรับเป็นห้าสิบบาทผมเริ่มลดให้โทษทีแต่ลดให้รอบนึง แป๊บนึงนะตอนแรกคิดว่าจะมีสงครามเฉยเริ่มเผื่อไว้ก่อน เดี๋ยวลดกลับมาให้เหมือนเดิมฮะเดี๋ยวตั้งให้เหลือสามสิบเท่าเดิม เรียบร้อย เดี๋ยวสามสิบเท่าเดิมแล้วขึ้นจอได้เหมือนเดิมคุณผู้ชม อ่ะตายแล้ว แบบนี้เขาเรียกเคปเค้กพี่ที่บ้านผมทำขายเคปเย็นจะเป็นแป้งห่อ แป้งเคปห่อครีมเออใช่ใช่ใช่ เออเออที่ผมเออเออเออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแต่ว่าที่ผมกินคือเคปเค้ก แต่ว่ามันก็คล้ายๆกับเคปเย็นไม่ใช่เหรอวะเพราะว่ามันก็เป็นแป้งเหมือนกันอะเนี่ย มันคือแป้งแล้วก็มีครีมอยู่ข้างในไม่ใช่เหรอวะ ไม่เหรอมันก็คืออันเดียวกันไม่ใช่เหรอวะเพราะว่าอันนั้นมันก็แค่เป็นแป้งแล้วก็ห่อแล้วก็มีครีมข้างในแต่แค่อันนี้มันเป็นชั้นๆชั้นๆแป้งกับครีมไม่ใช่เหรอวะ อ๋อเคปเค้กเหรอโอเคครับโอเค เคปเค้กเนาะ ขนมหวานจบเลยไม่ใช่ดิเออมึงไปจับหมดดิ อันนี้คือเคปเย็นไม่ใช่ อันนี้คือเคปเค้กไม่หรอหรือว่าอันนี้คืออะไรกันแน่เนี่ย ไม่อันนี้มันคือเคปเค้กนี่ถูกไหม อันนี้คือเคปเค้กถูกไหม ถูกไหม อันนี้คือเคปเค้กถูกไหม แต่ว่าไอ้ผมเรียกเคปเย็นป่ะ ตรงไหนเข้าใจผิดมาตลอดมั้งเนี่ย